ผมจะไปอยู่ตรงนี้นะ ทุกคนไปบอกกันเลย ผมจะอยู่ตรงนี้เอง เล่นได้เหรอเข้ามาครับเข้ามาครับ เข้ามาครับ ผมจะเป็นคนดูครับ ผมอยากพากว่ะ ผมจะพากนะ เล่นด้วยเล่นด้วยเข้ามาครับ โอเคขาดอีกแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับแม่ขาดอีกแค่หนึ่งท่านนะครับผมใครเข้ามาก่อนได้ก่อนนะครับ420749นะครับจังหวะแบบนี้ครับรีบเข้ามาตอนนี้เราแถม บัตรลดราคามูลค่า10 บาทนะครับผม420749แล้วตอนนี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยโอเคผมซีมอนผมไป นะใครไม่ได้เล่นก็ขออภัยนะครับใครไม่เล่นก็ขออภัยตอนนี้ครับ เราจะจัดทัวร์อ๋อทำไมเป็นหมดแบนนะขอโทษสวัสดีทุกคนนะครับผมและตอนนี้เราอยู่กับ Laboratory Room หรือห้องการทดลองนะครับวันนี้ผมจะมาจัดทัวร์คนดูกันนะผมและตอนนี้ครับ กำลังเกิดการแบนกันเกิดขึ้นนะฮะแม่เข้าไม่ทัน ไว้เกมหน้าครับไว้เกมหน้าแล้วกันฮะแม่ ขอฟอร์เรนขอฟอร์เรน ใครเข้ามาบ้างไม่รู้อ่ะคือใครเข้าก่อนได้ก่อนนะครับ แม่เราก็ ไม่สามารถล็อกทีมล็อกได้นะตอนแรกคิดว่าคนไม่พอด้วยซ้ำฮะ แม่แล้วตอนนี้ครับจังหวะธรรมชาตินะครับตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินครับแบนเป็นทุยแบนเป็นทอนแล้วก็แก๊กไปนะผมและเบิร์ด first pick ของเขาเลือกเป็นฟอเรนติโนนะครับผมส่วนฝั่งสีแดงเขาแบนเป็นลิงกับซานต้านะครับผมเราต้องมาดูว่า เจ้าแมวกินปลาทูกับย้ายผมเอาจริงเขาเลือกอะไรครับเจ้าแมวกินปลาทูเลือกเป็นโตโร่นะครับผมและอย่างนี้ลินที่ป่าหรือเปล่าจังหวะสวยงามนี้โอ้โห ย้ายผมเอาจริงเขาเล่นตัว main นะครับต้องบอกว่าชี้คือตัว main ของเขานะครับผมและคนนี้ครับ แบ็คแคทนะครับผมแบ็คแคทนั้น rank คอมนะครับผมต้องมาดูครับว่าจะเป็นยังไงตัวนี้เลือกเป็นลิกเตอร์กับไฮอาเตะนะฮะหรือเปล่าจังหวะนี้ครับน้องเทนกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาตัวอะไรและตอนนี้เปลี่ยนเป็นเทวนัทนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับรายการจัดทัวร์คนดูนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคนดูใน stream ผมนะฮะทั้งหมด10ท่านนะฮะซึ่งใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับทั้งหมด10ท่านนะครับผม บางคนแล้วก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อนะครับก็คือคุณ พรนอให้ SB มีมจ๋องแจงนะครับไม่ค่อยคุ้นชื่อ โอเคโอเคจังหวะแบบนี้ครับ ตอนนี้ครับ คุณ เบนคิดนานจังเลยจังหวะนี้อ๋อแบนครับตอนนี้กำลังแบนอยู่ว่าจะแบนตัวอะไรนะครับผมแต่จังหวะธรรมชาติแบบนี้ครับนี่คือการจัดทัวร์แบบ โคตรเหมือนการแข่งจริงนะครับมีการแบนถึง4ตัวนะครับผมถ้าเป็นลงแรงก็จะแบนทุยอะไรวะถ้าจะลงแรงก็จะแบนแค่2ตัวนะฮะโอเค แต่จังหวะนี้ครับเขาแบนเป็นตัวอะไรตอนนี้ครับฟัง พอน้อยครับจะแบนเป็นตัวอะไรและแบนเป็นเตียวเซียนครับผมบอกว่าความแข็งมันน่ารำคาญครับแหมไม่อยากแข็งไม่อยากมีอารมณ์แต่จังหวะนี้ครับ ตอนนี้คือการรับทีมที่โหดมากครับผมตอนนี้คือ อาจจะเห็นผมภาคคือไม่ได้เห็นคนเขาเล่นกันคือเขาคอกันแล้วเขาก็บอกว่าเอาตัวนี้ตัวนั้นนะครับนี่คือการแบนระดับ มั่วนะครับ เฮ้ยเอาว่าจังหวะนี้ครับเขาจะเล่นลิกเตอร์ป่านะครับแล้วก็เอาตัวนี้เป็น mage แทนนะครับผมโอเค ลิเลน่านะครับแล้วฝั่งสีแดงครับเหลือตัวละครตัวสุดท้ายนะฮะ ชื่ออะไรดี วะครับ นะครับผมสร้างห้องเหรอใช่ครับนี่เป็น tournament ของคนดูของผมนะครับก็จะมีทั้งหมด10ท่านนะครับผม แต่บางคนก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะเมื่อกี้ให้เลขห้องไปนะครับผมใครเข้าก่อนก็ได้ก่อนนะฮะ โอเคเรามาดูฟลอเรนติโนกันก่อนนะครับตอนนี้วันนี้ฟลอเรนติโนของเราก็จะไปป่ากันนะครับผม ก็กดสติกเกอร์อีโมจินิดหน่อยครับสำหรับซีมอนนะครับผม แต่ว่า KFC ของเราจะทำยังไงต่อจังหวะนี้ครับ ยังไงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตอนนี้ดักพุ่มไว้อยู่ครับแหมใครที่กำลังเล่นอยู่ก็อย่าดู stream ครับผมไม่งั้นจะเป็นการโกงกันเกินไปนะฮะ นี่เป็นการแข่งระดับชาตินะครับผมยังไงต่อครับจังหวะแบบนี้ครับแต่ว่ายังไงครับปลาหมึกของเขา ปลาหมึกไปช่วยกลางนะครับผมจังหวะนี้ปลาหมึกนิ่งอยู่ครับ ซึ่งตอนนี้ครับแหม carry เราโดนลุมครับผม K1 2 3 4 5 F นะครับกำลังโดนลุมอยู่จังหวะแบบนี้จังหวะสวยงามจริงแต่ว่ายิงฟรีสปอร์ตก่อนแล้วยอนของเรายิงไปก่อนครับจังหวะนี้เทวนัทเราเจ็บมากครับผมแล้วโดนยกไปหนึ่งทีจังหวะนี้แต่ว่าข้างบนตายไปก่อนครับจังหวะสวยงามจริงลิกเตอร์ระดับจังหวะตายแต่ว่าเกือบตายเหมือนกันครับสำหรับเทลแต่ว่าไงครับยอนหิวมากจังหวะนี้แต่ว่าลือหน้าเข้ามาหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้แต่ว่ายอนหนีก็ไปได้ครับผมแม่จังหวะแบบนี้จริงๆแล้วจังหวะสวยงามครับแต่ว่ายังไง ครับแม่ สวยโลนสวยโลนสวยโลน ก็มาเลยครับลิกเตอร์ระดับจังหวัดก็สู้ผมไม่ได้ครับสำหรับ KFC นะครับผมอยากให้ผมเอาจริงเขาบอกมานะฮะจังหวะแบบนี้กำลังเคลียร์คลิปไปก่อนแต่จังหวะนี้เทวนัทโอ้ย อะไรวะ ตอนนี้ครับแม่ ยังไม่เกิดศึกเดือดเกิดขึ้นครับตอนนี้แคดดี้กับลมของฝั่งสีแดงนั้นวับกลับบ้านไปก่อนนะครับเพราะว่าเจ็บมากนะครับผมแต่จังหวะแบบนี้ครับ โอ้สวยโอ้สวยแล้วยังไงต่อยังไงต่อ ตอนนี้ครับย้ายผมเอาจริงเขาเจ็บมากฮะแล้วไงต่อลิกเตอร์ดังกับพุ่มแล้วสู้เข้ามาสิจังหวะนี้จะรอดหรือไม่ครับจังหวะสวยงามจริงแล้วกำลังต่อยกันเกิดขึ้นยังไงต่อแม่แต่ว่ารอดไปได้นะผมแล้วไงด้วงของเราจะทำยังไงด้วงเราจะทำยังไงก็โดดเข้าไปเสื้อไปเลยลิกเตอร์ระดับจังหวะเจ็บมากแต่ว่าสามารถรอดกลับมาได้ด้วยเช่นกันนะครับผมแม่แต่ยังไงครับก็โดนนี้สวยงามจริงแล้วมาช่วยเพื่อนเขามาเติมได้ด้วยความเร็วตอนนี้กลายเป็น2-3ครับผมจังหวะนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับแต่ว่ายังไงต่อยังไงต่อครับจังหวะสวยงามแบบนี้แล้วลิกเตอร์ยังไงลิกเตอร์ได้ไป1 kill ครับผมยายผมจริงแล้วตัวนี้แตก2ครับ double kill ไปแม่ จังหวะสวยงามจริงแล้วตอนนี้ยิงไปก่อนครับยิงฟรีสปอร์ตไปก่อนนะครับใครที่เล่นอยู่อย่าเพิ่งมาดู stream ครับเดี๋ยวมันจะเป็นการโกงนะฮะ สวยครับโอ้แต่ว่ายังไงอ่ะยังไงต่อครับแม่เดอะแฟตเขาล้วงไปแต่ว่ายังไม่ตายยังจังหวะนี้จะรอดหรือไม่แล้วแตกไปที่รอดแล้วเดอะแฟต ไม่รอดด้วยเช่นกันนะครับผมจังหวะสวยงามแบบนี้ฮะแม่ ยังไงต่อยังไงต่อส่วนปลาหมึกของเราครับตอนนี้ปลาหมึกโดนยิงตายไปก่อนครับของปลาหมึกของเราแต่ว่ายังไงลิเลน่ามาช่วยนะครับผมยังไงครับยังไงครับแม่ เอาอยู่ตอนนี้โดนลุมครับแต่ว่าโดนยิงไปก่อนสำหรับโดนยิงสำหรับยอนไปแล้วจังหวะนี้ครับกำลังบวกกันเกิดขึ้นครับยังไงยังไงเหมือนลิกเตอร์กำลังมาลิกเตอร์กำลังเติมในจังหวะนี้แกเข้าหรือไม่จะได้หรือเปล่าแต่ไม่ได้นะครับผมแม่ ยังไงต่อยอนเจ็บมากครับผมตอนนี้ยอนยังไง ยอนยังไงครับเจ็บอยู่ฮะแม่ แต่ว่าเทวนาถของ carry ของฝั่งสีน้ำเงินนั้นค่อนข้างเหงานะครับแต่ว่ายังไงไล่ kill ไปที่เรียบร้อยครับแม่1 รุม 2ชัดๆครับจังหวะแบบนี้ครับแต่ว่าไงเจ็บอยู่แต่ว่าตายไปก่อนครับโดน ulti ของยอนตายไปจังหวะนี้ครับกระโดดซวกมาหนึ่งทีแต่ว่าลำสวนครับจังหวะนี้ขอลำหน่อยลำสวยมากจังหวะนี้ขอลำอีกทีและจังหวะนี้ครับแม่1-2ได้หมดครับฉันคือฟลอเรนติโนสุดโหดแล้วไงต่อจะรอดหรือไม่ครับเบนโอ้โหแต่ว่ากระโดดมาแล้วเสื้อไปโอ้โหแตกไปครับผมแม่1 ลง 2นี่มันไม่ไหวจริงๆครับแต่ว่าเล่นได้ดีครับจังหวะนี้ยังไงต่อดีนันดักครับผมจะกลับบ้านเหรอฉันไม่ให้กลับหรอกฉันจะกลับบ้านอะยังไงก็กูไม่ให้กลับแล้วจังหวะอย่างนี้ครับยังไงยังไงยังไงครับโมแต่ว่า มาเขามาช่วยครับเดอะแฟตมาช่วยแล้วรวบมาได้2ครับจังหวะแบบนี้ยังไงต่อแต่ว่าอย่าให้ผมเอาจริงเขาถอยไปแล้วผมเดอะแฟตก็ต้องถอยกลับนะฮะยังไงต่อยังไงต่อครับแม่มันเดือดจริงๆนะครับผมยังไงครับจังหวะแบบนี้เดอะแฟตยังเอาอยู่ครับแม่ยังสู้อยู่ยังสู้สุดใจครับสำหรับเดอะแฟตแต่ว่าอย่าให้ผมเอาจริงเขากลับบ้านไปแล้วนะยังไงต่อครับยังไงฮะยังไงฮะแม่โอเคตัดภาพไปข้างล่างบ้างครับผมจังหวะนี้โอ้โหกำลังเต้นโชว์ครับเนื่องจากฆ่าได้เขาเจ้าแมวกินปลาทูครับมันเอาเรื่องจริงๆครับแม่ไม่มีอะไรทำกูเต้นโชว์ครับจังหวะแบบนี้ ยังไงครับซีมอนเขาจะยังไง จังหวะสวยงามจริงๆครับแล้วไงต่อเทวนัทยังไงเทวนัทวิ่งมาแต่ว่าปลาหมึกของเรานั้นพอน้อยนะครับโอ้ AFK ไปแล้วครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรสวยโลสวยโลชื่ออะไรดีครับกลับบ้านครับผมจังหวะแบบนี้ครับยังไงต่อครับตอนนี้ครับแต่ว่ายังไงกระโดดไปหนึ่งทีแล้วอุ้ยเกือบตายครับ ตายไปครับผมแต่ว่าโดนล้วงหลังไปหนึ่งทีครับแม่ลิเลน่าเขาล้วงเก่งจริงๆจังหวะนี้ยังไงต่อยังไงต่อครับจังหวะนี้ยิงฟรียิงฟรีสปอร์ตแต่ว่าฉันถึกแล้วเกินแต่ว่าเดอะแฟตมาเติมครับผมจังหวะนี้แต่เดอะแฟตโดน stun แต่ว่ารวบไปหนึ่งทีแล้วจะรวบได้หรือไม่รวบไม่ได้ครับผมเลยโดดกันคือยังไงต่อโดนระเบิดตุ้มตายโอ้โหโคตรแรงครับจังหวะนี้ลิเลน่ามันโหดจริงๆแล้วจังหวะนี้แต่ว่าโดน stun ไปก่อนแต่ว่ายิงฟรีสปอร์ตแต่ฉันถึกถึกแค่ไหนไหนก็ตาย ไหนไม่ใช่อมตะซะหน่อยยังไงครับยังไงครับแหนด้วงของเราหนักซุ่มอยู่ครับจังหวะนี้จะเอา ยังไงยังไงโอ้โหแต่ว่า ผิดครับกดผิดไปโดนคลิปแต่ว่าโอ้โหไม่ได้อยู่ดีแม่ตัวยิงฟรีสปอร์ตไปก่อนครับจังหวะแบบนี้แล้วไงต่อหยอดของเรามาเติมครับผมเลนล่างนี้มีประเด็นเดือดจริงๆแต่จังหวะนี้ครับแม่โดนกันโดนปืนกันปะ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 ใครจะอยู่ใครจะไปใครอยู่ใครไปก็มาดีก็มาดี เล่นด้วยเล่นด้วยนะ โอเคครับเดี๋ยวรอเกมหน้าครับแม่ตอนนี้โอ้ยยังไงต่อแล้วตายคู่ครับผมแม่ด้วงรอนานไปหน่อยครับจังหวะแบบนี้จังหวะสวยงามจริงๆ ตายคู่ไปก่อนครับจังหวะธรรมชาติแบบนี้ยังไงต่อ น่าจะเหนื่อย ภาคครั้งแรกยังไม่ดีเท่าไหร่ครับต้องขออภัยด้วยครับผม แม่ ต้องดูกัน5คนเลยนะ จังหวะนี้ครับแม่โตโร่มาป่วนป่าหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้แต่ว่าป่วนไม่ได้นะผมจังหวะนี้ นั่นแหละนะ ซีมอนเขาได้บ๊อบแดงไปครับผมแม่แล้วไงต่อครับยังไงต่อครับจังหวะแบบนี้จังหวะสวยงามจริงๆลิกเตอร์เจ็บนะฮะต้องกลับบ้านไปก่อนนะฮะแต่ว่าไม่กลับนะไม่กลับนะเขาแกล้งเฉยๆเขาแกล้งเฉยแต่ลิลีน่าโดนไล่ฆ่าอยู่ครับจังหวะนี้ยังไงต่อแต่ว่าฝั่งศัตรูมาเติมได้ถึง2ตัวครับจังหวะนี้สวยงามจริงๆแล้วไงต่อยอนโดนยิงสตาร์ทไปแล้วจังหวะนี้ยอนเจ็บครับจองแจงเจ็บมากครับผมจังหวะนี้แต่ว่ายังไงต่อยังหนีได้อยู่แล้วตายไปเรียบร้อยครับผมโอ้โดนบอลของลิลีน่าไปนะฮะแม่เอาเรื่องจริงสำหรับ SB นะฮะแล้วจังหวะนี้เดอะแฟตเขามาล้วงหลังครับผมรวบไปทีแล้วตายไปเรียบร้อยแล้วไงกลับไปก่อนครับแต่ว่ายังไงต่อตัวนี้เจ็บมากแล้วไงต่อครับแม่เจ็บจัดปลาบอลตายไปที่ร้อยแล้วเดอะแฟตเขามาล่วงหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้เอื้อตายด้วยเช่นอุ้ยไม่ตายอุ้ยเอื้อตายอยู่ดีแม่โหดจัดประหลัดบอกครับจังหวะนี้แต่ว่าเลนบนมีประเด็นกันเกิดขึ้นนะครับผมการต่อสู้กันแบบ fighter นะครับก็คือเหงามากนะฮะไม่มีใครมาช่วยไม่มีใครมาเติมเลยยังไงต่อครับ ก็ดวลกันเดือดกันเกิดขึ้นนะครับผมจังหวะนี้แต่ว่าเลนกลาง ป้อมแตกไปแล้วครับผมแม่ล้วงโดยเดอะแฟตกับด้วงนะครับผมแต่ว่าด้วงโดนล้วงไปหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้ครับฟอร์เรนลำก่อนจังหวะนี้ฟอร์เรนขอลำไปแต่ว่าโดนรวบตายไปก่อนครับจังหวะธรรมชาติจริงๆแล้วเรียบร้อยไปก่อนครับแม่แต่ลิกเตอร์ระดับจังหวะของเรายังไงจะสู้ได้หรือเปล่าแล้วจังหวะนี้งัดไปหนึ่งทีโดนงัดไปแต่ว่าโดนเติมครับผมแม่เดอะแฟตนั้นมันเติมทุกเลนจริงๆแล้วจังหวะนี้เดอะแฟตเขามันโหดจริงๆชื่ออะไรดีครับนะครับผมแม่เติมได้ทุกเลนเลย หยอกหยอกอะไรฮะ แม่เดี๋ยวนะฟอร์เรนเล่นไม่ได้เท่าผม มันขึ้นอยู่กับ วินาทีเกมนั้นครับแม่ คือไม่มีโอ้ยแล้วจังหวะนี้เทวนัทยังไงเทวนัทยิงฟรีไปก่อนแต่ไม่ไหวจริงๆครับแม่ต้องบอกว่าฝั่งสีฟ้านั้นเสียเปรียบตรงที่แก๊กนั้น AFK นะครับผมแม่ คือมันขึ้นอยู่กับเกมนะบางทีแบบยังไงเฮ้ยแล้วไงต่อครับยอนจะมาช่วยหรือเปล่าจงแจงจะมาช่วยหรือเปล่าแต่จงแจงขอบัฟกลับก่อนครับแต่ว่า โตโร่บอกว่าบัฟได้ครับฉันตายดีกว่านายตายนะครับผมโอเคผมจะเล่นฟอร์เรนได้ถึง 3,000 เกม โอเคครับดีมากครับดีมากครับผมเล่นไม่เป็นอะดีฟอร์เรนอะคือมันยุคขึ้นอยู่สถานการณ์ด้วยครับผมบางทีเราเล่นเกม นั้นอ่ะเราเล่นโหดแต่ว่าเกมนี้เราเล่นไม่ดีครับมันก็ ไม่มีใครเล่นดีทุกเกมนะจังหวะนี้แต่ว่าลิกเตอร์ยังไงลิกเตอร์ฮิวครับผมจังหวะนี้ลิกเตอร์ของงัดไปแต่โดนผลักไปก่อนครับจังหวะสวยงามแบบนี้ครับแม่จังหวะสวยงามจริงๆแล้วไงต่อครับจังหวะธรรมชาติแบบนี้ฮะแม่ ยอดของเราครับขอ เอามังกรครับยอนเราเอามังกรอยู่แล้วอยากให้ผมมือจริงทำยังไงครับจังหวะแบบนี้เพื่อนเอามังกรก็มาช่วยกันเติมมังกรครับตอนนี้ฝั่งสีแดงกำลังเอามังกรอยู่และจังหวะแบบนี้ครับ ได้มังกรไปที่ร้อยนะครับผมแม่ แต่ตอนนี้ครับเติมกันอยู่เติมกันอยู่ด้วงมาครับแม่เฮ้ยกระโดดไปหนึ่งทีแล้วโดนยกหรือเปล่ายกไปครับแม่ยังไงต่อยังไม่รอดครับผมแม่ต้องบอกว่าเหงาจริงๆครับ carry ของเรา เนื่องจากไม่มี roam นะแล้วลิลีน่ายังไงลิลีน่ายังไงครับแต่ว่าโดนยิงดีไปก่อนลิลีน่าต้องถอยนะครับผมจังหวะแบบนี้จังหวะสวยงามจริงๆแล้วโอ้โหเจ็บมากเหมือนกันครับยอนเจ็บนะจังหวะนี้แต่ว่า เดอะแฟตมันล้วงครับเดอะแฟตมันล้วงรวบไปแต่ว่ารวบไม่ได้ครับผมต้องถอยออกมาก่อนแม่มันลูม ไม่เป็นไรครับมันเป็นแล้วเขาเล่นกันเป็นทีมนะครับผม คือทีมเราเสียเปรียบตรงที่เฮ้ยจังหวะนี้จังหวะยังไงต่อแล้วไงต่อเฮ้ยถอยกลับมาได้ครับผมยังรอดอยู่ครับจังหวะนี้แต่ว่าลิกเตอร์ของเรา1 รุม 5หรือเปล่าจังหวะนี้ลิกเตอร์ของเรารอดอยู่ครับแม่ ตอนนี้มีประเด็นการเลนกลางครับผมตรงนี้ฝั่งสีแดงมาออกันเลนกลางนะครับผมแล้วจังหวะนี้โดนยิงไปก่อน แล้วสวยงามจริงๆตอนนี้ครับเลนกลางป้อมกลางกำลังจะแตกหรือเปล่าจังหวะแบบนี้เอาผมมาผิดมุมแม่ใครก็ได้มาช่วยปรับมุมกล้องให้หน่อยดิ แล้วจังหวะนี้ครับ เคนแตกไปเรียบร้อยแต่ว่ายังไงต่อครับนายห้าวอ่ะค่ายเพื่อนกูอ่ะแล้วไงต่อด้วงของเรากระโดดมาแต่ว่าฟอร์เรนลำไปก่อนจังหวะนี้รอฟอร์เรนลำไปแล้วได้ไม่หนึ่งคิวครับแม่ฟอร์เรนของเราเกิดแล้วเว้ยแล้วจังหวะนี้จังหวะสวยงามแต่ว่าต้องถอยออกมาก่อนครับลิกเตอร์ของเรารับตีนไม่อยู่แต่ว่ารอดกลับมาได้อยู่ด้วยเช่นกัน แม่ ใจเย็นฮะใจเย็นฮะแม่เล่นสนุกสนุกครับอย่าไปซีเรียสอะไรเลยจังหวะนี้ครับจังหวะสวยงามจริงแล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงกำลังฝั่งตีป้อมอยู่แล้วยังหน่อยลิกเตอร์ของเราเนี่ยแล้วไม่รอดครับผมแม่และป้อมแหกเป็นที่เรียบร้อยนะผมกลายเป็น 13-20 kill นะครับต้องบอกว่าเล่นได้ดีกันทั้ง2ทีมนะครับตบมือครับแม่ คือฝั่งสีฟ้าเสียเปรียบตรงที่ เสียเปรียบตรงที่ใช่ครับ5-4นะเสียเปรียบตรงที่ปลาหมึกมัน AFK นะครับผมแม่เข้ามาแล้ว AFK ทำไมเนี่ย โอ้ ผมเล่นเก่งไหม โพโนหนึ่ง เก่งครับเก่งครับโพโนหนึ่งคือด้วงใช่ไหมแม่เล่นดีเล่นดี สวยโลนสวยโลน ทุกคนเล่นดีหมดนะแต่ผมพากไม่ดีว่ะ แม่